สวัสดีครับลูกค้า
ครับ
ครับผมวันนี้ลูกค้ามาทำอะไรดีครับ
มายืดผมครับ
มายืดผมเหรอ
ครับผม
มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสภาพเส้นผมถึงได้มายืดผมครับ
มีปัญหาหยิกฟูครับ
อันนี้คือผมเราธรรมชาติเลยปะ
ครับ
ว้าวเรารู้จักร้านพี่ได้ไง
แล้วจากร้านทาง TikTok ครับ
TikTok เหรอ
ครับผม
อ๋อเราอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
ตั้งใจมาหาพี่เลยปะ
ใช่ครับ
ประมาณกี่กิโล
30กว่า
30กว่ากิโล
ครับ
ติดตามพี่มานานหรือยังครับ
ได้เดือนกว่าครับ
เดือนกว่า
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมายืดสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยากรอดิแต่งงานมีครอบครัวหรือยัง
ยังครับ
เนี่ย ร้านพี่ขึ้นชื่อนะ ขึ้นชื่ออะไรรู้ป่ะคนไหนที่โสดน่ะแล้วแบบมายืดผมไปแล้วแบบมันหล่อขึ้นใช่ป่ะกลับมาคือ
ครับ
มีครอบครัวเลยอ่ะมีแฟนแน่นอนเดี๋ยวมีสาวเข้ามาเชื่อพี่เนาะ ลูกค้าทำงานอะไรครับผม
ทำงานเชื่อมครับ
เชื่อมเหรอครับอ๋อขายน้ำเชื่อมใช่ไหมครับขายน้ำเชื่อมแก้วละ10 บาทใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ไม่ครับ
อ๋อ เชื่อมอะไรอ่ะ
เชื่อมเหล็กนะครับ
เป็นช่างเชื่อมเหล็กเนาะก็คือทำงานก่อสร้างด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคที่บ้านทำธุรกิจก่อสร้างเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ผมเนี่ยจะมีอาการแห้งนิดนึงเนาะ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าแบบทำงานกลางแดดด้วย
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วมันก็เลยแบบเป็นแห้งๆเนี่ยครับใช่ มีแนวแก้ไหมครับวันนี้
มีแนวแก้ไหมครับวันนี้
ไม่มีครับ
ปกติแก้บ้างไหม
แก้ครับ
แก้อะไรครับ
มันแก้ผ้าเนี่ยมันแก้ผ้าเนี่ย
แก้ผ้าเนี่ย
วันนี้มาใครวันนี้มาใคร
มาเพื่อนครับ
เพื่อนครับเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ทำไมปากดำจัง
ครับ
<laughs> ผู้เล่นเราเรียนอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้
เรียนครับ
อ๋อเราเรียน
ครับแต่เพื่อนทำงานครับ
อ๋อเป็นเพื่อนทำงาน
ครับ
ทำไมเพื่อนไม่เรียนนะ
ไม่รู้ครับ
อาจจะมีปัญหานิดนึงเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับ นินทานินทาเดี๋ยวพูดเสียงดังนะเขาได้ยิน เราไม่ทำด้วยเหรอครับ
ไม่ครับ
ไม่เนาะผมตรงอยู่แล้ว
ตรงอยู่ครับ
รออยู่แล้ว
รออยู่แล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอรับเพื่อนกลับด้วยเด้อ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวพี่จะพาแกไปแก้อยู่หลังบ้านก่อน แก้ผ้า
เจ้าค่ะ
ไม่ได้ โอเค มา ส่วนรูปทรงที่อยากได้แบบไหนครับผม
อยากได้ตรงลงมาเลยครับให้มันตรงครับ
อยากได้ผมตรงอ่ะเนาะ
ครับ
คือทำยังไงก็ได้ให้ผมที่มันฟูๆอยู่เนี่ย ให้มันตรง
ครับ
พี่ถามหน่อยเวลาเราไปจีบสาวเรา พูดอันนี้พูดแบบกันเองเนาะแบบรู้สึกว่าเขินอายบ้างไหมหัวฟูอ่ะ
ครับ ผมไม่ได้จีบครับ
ฮะ
ผมไม่จีบครับ
กดเอาเลยดิ
ครับ
เว้ย มึงกดไผ่จะค้นเราเนี่ย ก็คือจีบสาวไม่เป็นความหมายถูกไหม ก็คือยังไม่พร้อมที่จะมีแฟน
ครับผม
ถูกไหม
ครับ
เดี๋ยวยืดผมไปนะสาวมาแบบ หน้ากันไดบ้านหน้าบันไดบ้านนี่ไม่มีแห้งอ่ะ
ครับ
ใช่หมามาเยี่ยวใส่ หาไหม
ครับห้าเลยครับ
ว้าไม่หาว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้พี่ช่างดูแลให้แบบหล่อๆให้สมกับที่เราเดินทางมาหาพี่ 30-40 กิโลเนาะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้พี่จะทำให้หล่อๆเปลี่ยนจากหนุ่มหัวฟูนะครับให้เป็นหนุ่มแบบผมตรงหล่อๆเลยโอเคไหม
ครับ
ครับผมเดี๋ยวดูแลให้ครับ
สวัสดีครับผมช่างนิกร้านฟรีสไตล์นะครับลูกค้าเคสนี้นะครับผมมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ไม่เคยยืดผมมาก่อนเลยลูกค้าบอกว่าทำงานตากแดดตลอดเลยนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำงานก่อสร้างกันเพราะฉะนั้นแล้วก็คือสภาพเส้นผมเนี่ยเวลาตากแดดมากๆจะมีความแห้งน้ำยายืดที่ใช้ประจำอยู่ที่ร้านเป็นน้ำยายืดของโกเซนนะครับคลายโครงสร้างเส้นผมได้ดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ล็อกโครงสร้างเส้นผมได้ดียืดครั้งหนึ่งก็อยู่ได้นานนานเลยใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปกดสั่งซื้อที่หน้าโปรไฟล์ของช่างนิกได้เลยนะครับมีความรู้มีของดีๆแบ่งปันกันไปนะครับสำหรับในเคสนี้นะครับเป็นคนผมหยักโศกแล้วก็ฟูมากๆเลยผมจะเปลี่ยนลุคให้นะครับลูกค้าคนนี้นะครับผมเป็นหนุ่มผมตรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำออกมาแล้วจะหล่อแค่ไหนหลังจากที่เราล็อกโครงสร้างเสร็จช่างนิกขอแนะนำนะครับเป็นทรีทเมนต์นะครับเป็นแบรนด์ของช่างนิกเองตัวนี้เป็นทรีทเมนต์ล้างสารเคมีที่ตกค้างบนหนังศีรษะหรือว่ามลภาวะต่างๆนะครับและเติมโปรตีนเข้าสู่เส้นผมอย่างรวดเร็วทำให้เส้นผมเนี่ยหลังจากการทำเคมีจะไม่แห้งเสียและมีน้ำหนักเพราะว่ามันจะช่วยเติมเต็มโปรตีนทำให้เกล็ดผมมันปิดนั่นเองนะครับนี่คือสูตรเคล็ดลับเฉพาะร้านของช่างนิกนะครับหลังจากที่เราบำรุงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการตัดเก็บทรงหรือว่าตัดแต่งทรงนั่นเองในเคสนี้ช่างเฟรมเป็นคนดูแลและทรงผมของลูกค้าเป็นทรง mullet นะครับทรงนี้ไปชมผลงานเลยครับ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากยืดผมแล้ว ดูแบบตรง สวยเลยไหมหล่อไหม
สวยครับหล่อครับ
เราต้องได้แฟนแน่นอนเลยกลับไปใช่ไหม อันนี้ก็ยืดไปแล้วก็ทิ้งผมไว้1 คืน หรือพรุ่งนี้เช้าน้องค่อยสระผมนะครับ
ครับผม
ใช่สระเสร็จแล้วก็แนะนำใส่เป็นตัวนี้เป็นทิปเป็นอาหารผมใช่ถ้ามีเวลาไอตัวนี้จะเป็นหลังสระใช้เหมือนครีมนวดเลย
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นทิปเมนต์
ครับ ครับ
ครับผมสระเสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้หมักไว้10 นาที
ครับ
แล้วก็ล้างออก หลังจากล้างออกเสร็จปุ๊บ เสร็จต่อไปใส่ตัวนี้อีก ส่วนตัวนี้จะเป็นอาหารผมนะครับผมสามารถใส่ตอนที่ผมหมาดแล้วก็เป่าแห้งก็ได้ หรือว่าใส่ตอนที่ผมแห้งแบบนี้ก็ได้นะครับผมใช่ครับวิธีใส่ก็ บีบไปละ บีบประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็ใส่เลยใช่ ใส่ตัวเส้นผมแบบนี้เลยครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวบำรุง ใช่ครับผม กลิ่นหอมไหม
เอามา
เนาะ ไม่ต้องกลัวแพ้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีสารเคมี ใช่ ตัวนี้จะเป็นออร์แกนิกเลย ใช่ครับผม ถ้าใครอยากสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ในตะกร้าช่อง TikTok ได้เลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับเรียบร้อยครับ
ครับผม ครับ
โอเค
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับลูกค้าขอบคุณครับไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่เนาะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคนี่เรากลับบ้านเลยไหม โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมโอเคครับโชคดีครับน้องโชคดีนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ไว้เจอกันใหม่เนาะ